มินาบปุณย์ยศกัมเมนะอุปัชฌายคุณตลาชาริโยปกาลาสมาตาปิตาสยาตะกาบิยามะมังสุลิโยจันทิมาลาชาคุณวันตานราปิจวะธมมาลาจะอินทาจะโลกบปลาสเทถวตายามุมิตตมนุสาจะมาชัตตาเวริกาปิจัตสภพสัตตาสุขีหนตุปุญญาเนปกตานิเมสุขังจติวิทังเทนตุ เทวมตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจักขิปาหังสุลภีเจวะตันหุปาทานนาชีธนะเยสันตเนหินาธรรมายาวนิพพานโตมะมะนาสันตุสัพพายเยวยัตชาโตพระวีพระเวโุชุจิตตังสติปัญญาสัมเลโกวิริยมหินามาลาลพันตุโนกาสังกาตุจักวิลิเยสุเมพุทธทธีปะวโรนาโถธรรม จีกับพุทโธจะสังโฆนาถูกตารุณมาติสุตมานุภาเวนะมาลูกกาสังนะขันตุมาอุทิสนบุญสุขสนไปยังเพื่อนเกิดแก่เจ็ตตายน้อยใหญ่ในภพสามจงมีส่วนร่วมในการสร้างบุญสรณีกับพระองค์ทานหลวงปู่สดแะนจะน้อยด้วยกันนะคะเอาบุญทุกบุญอุทิศวนบุญสุขสนไปยังทุกจิตวิญญาณที่ได้เสียชีวิตไปยากเหตุการเสียชีวิตจากเหตุการทุกเหตุการณ์ขอแผ่เมตตาขอทิศ สสนให้จงมีส่วนร่วมในการสร้างหรืสร้างมีด้วยกันนะสาธุค่ะ